ในปี หนึ่งเก้าห้าสอง เนี่ย ได้มีเด็กชายตัวน้อยๆคนหนึ่งเกิดขึ้น
ตัวกากี
เขาคือฮุนเซน หรือก็คือไอเผด็จการบ้าอำนาจแถมชอบดมตัวตัวเอง
อะโยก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 
ชื่อเดิมของฮุนเซนคือฮุนนา แต่ว่าเปลี่ยนเป็นฮุนเซน เพราะว่าฮุนนามันเหมือนกับคำว่าอ้วนเลยโดนล้อ
ฮ่าฮ่าฮ่าไว้ไว้ไอ้อ้วนฮ่าฮ่าฮ่าไว้ไว้ไอ้อ้วน
อ้วนพ่อมึงอะ เมื่อฮุนเซนมีอายุได้ สิบหก ปี เขาก็ได้ตัดสินใจเดินทางเข้าไปเรียนในเมืองหลวง และที่นั่นเองก็เป็นที่ที่เขาได้ถูกอัดตูดเอ้ย
อื้อหือสมองบวม
หมายถึงได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย เช่นการขายตูด เอ้ย หมายถึงการใช้อำนาจในทางที่ถูกต้อง
เอาบัลลังก์มาเดี๋ยวนี้
สองปีต่อมากษัตริย์สีหนุได้ถูกพลเอกลอนนอลทำการรัฐประหารยึดบัลลังก์ ฮุนเซนเลยเข้าร่วมกับเขมรแดงที่นำโดยกษัตริย์สีหนุเพื่อโค่นล้มเผด็จการชั่วอย่างพลเอกลอนนอล เพราะขายตูดได้ดี เอ้ย เพราะทำผลงานดีฮุนเซนเลยได้ตำแหน่งเป็นร้อยโทอย่างรวดเร็ว แต่แลกกับการที่เสียตาข้างหนึ่งไปจากสะเก็ดระเบิด
เออตาข้างนี่ผมขอนะ
เออได้เลย แต่ไม่นานหลังจากนั้นเขมรแดงก็ได้ทำการทรยศกษัตริย์สีหนุด้วยการชักปืนออกมาชี้ใส่หน้าท่านแล้วบอกว่าเอาบัลลังก์มา ทำให้เขมรแดงได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาล ส่วนฮุนเซนก็ได้กลายเป็นจอมพลฝั่งขวา สามปีต่อมาฮุนเซนได้อิจฉาอำนาจที่เขมรแดงมี จึงได้คิดคดทรยศด้วยการชักปืนออกมาแล้วบอกว่า fuck you กูมีปืน ก่อนที่ฮุนเซนจะเดินทางไปจับมือกับเวียดนามแล้วก่อตั้งกองกำลังปฏิวัติใหม่ที่มีเวียดนามคอยหนุนหลังเพื่อไปรบกับเขมรแดงอีกทีหนึ่ง โอ้นี่แหละชัยชนะของฮุนเซนไม่มีใครจะเก่งไปกว่าฮุนเซนอีกแล้วล่ะ <coughs> โอ้โห กูเกลียดเสียงมึงชิบหายเลยไอ้เวรเอ้ย มึง มึงให้กูตบสักทีนี่ตบหัวหน่อย ตบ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 ขอตบหัวที หลายๆทีเลย หลังจากปราบเขมรแดงหมดฮุนเซนก็ได้กลายเป็นรองนายกในเวลาต่อมา หกปีต่อมานายกก็ได้ตายลงทำให้ฮุนเซนได้กลายเป็นนายกเต็มตัว แต่อยู่ๆฮุนเซนก็ได้เหลี่ยมใส่เวียดนามด้วยการไปจับมือกับศัตรูตัวฉกาจของเวียดนามอย่างจีน เรื่องนี้ทำให้เวียดนามโกรธมาก เวียดนามก็เลยแก้แค้นด้วยการถมคลองฟูนันเตโชแหล่งรายได้หลักของเขมรซะเลย เรื่องนี้ก็เลยทำให้คนเขมรไม่มีจะแดกเลยต้องพึ่งแหล่งรายได้หลักจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์และก็สแกมเมอร์ แต่ทันใดนั้นเอง ไทยก็ได้โผล่ออกมาแล้วบอกว่า fuck you Scambodia ก่อนจะกวาดล้างเครือข่ายสแกมเมอร์จนหมด นี้ทำให้ฮุนเซนโกรธไทยมากก็เลยประกาศสงครามชายแดนเพื่อกดดันไทยให้เลิกยุ่งกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และก็สแกมเมอร์ของมัน แต่ไทยก็ no สน no care บอกว่ากูมี เอฟ สิบหก กูจะทำอะไรก็ได้ฮุนเซนที่รู้ว่าสู้ไม่ได้แน่นอนก็เลยหนีไปขอร้องจีนให้ช่วยมากดดันไทย แต่ว่าจีนก็ปฏิเสธก็เพราะว่าหนุ่มไทยคนเมื่อกี้เขาหล่อมากเลยอ่ะเฮ้ย ฮุนเซนที่ทนความเกย์ของจีนไม่ไหวก็เลยบอกว่า fuck you China ก่อนจะทรยศจีนไปขอความช่วยเหลือจากอเมริกา อเมริกาก็ไม่ช่วย